มื้อนี้ที่ป้อนข้าวยายยายสิกินบ่เนาะ คือมายามแม่มื้อนี้เนาะ เบิ่งหันก็สงแขนสงมือให้แล้วละป้อนนมป้อนหมากองุ่นแล้วบาดนี้สิเอาข้าว ป้อนเงยขึ้นอีกแน่ <laughs> ยังเย็น เงยได้บ่เงยได้บ่เงยได้บ่ เงยเงยได้บ่คือก้มคักแท้ <laughs> บ่ปวดแอวบ่คือก้มคักแท้เงยขึ้นอีกกันน่ะ
สบาย
ผู้เฒ่าแอวอ่อนเนาะ ห้างเทียก้มลงก็หลับคาว่าซั่นลูกหลานว่า หลับคาหัวเข่า เพิ่นก็สำบายอยู่ดอกโรคภัยบ่มีเก้าสิบเจ็ดแล้วเนาะ หั่น ผู้เฒ่าเดี๋ยวสิป้อนข้าว ป้อนลองเบิ่งบัดเที่ยเพิ่นกินเนาะ เที่ยเพิ่นกินกับทอดไข่แล้วแกงปลาก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเดี๋ยวทอดไข่ลองเบิ่ง กินข้าวกินข้าวกินข้าวเร็ว กินข้าวใช่ล่ะ เพิ่นคัน เพิ่นคันหลังเพิ่นเนาะ เพิ่นคันหลังเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นเกา ไว้หน้ามาดูบาดมากินข้าว <laughs> ไว้หน้ามามากินข้าว อ่า อ้ำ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  อ้ำ
มันไม่นะ
อ้ำอ้ำป้อนข้าว เอออ้ำ กินข้าวทอดไข่ยำงอบงอบ ผู้เฒ่า แอวอ่อนก้มลงก้มลง ลางเที่ยก็หลับคาหัวเข่าเนาะเพิ่นว่าหลับคาหัวเข่า ลูกหลานอยู่นี่ล่ะ ลางเที่ยก็ว่าหลับคาหัวเข่าว่าซั่น ทางพู้นลูกหลาน ป้อน กันข้าวอิ่มแล้วแล้วเหลือแต่ยายบัดนี้ซั่นเหลือแต่ผู้เฒ่า ยำงอบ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 อยู่ ก่อได้บ่ขาก่อได้บ่นี่ก่อได้บ่นี่คดตะมาดบังดูคดตะมาดบังดูก่อได้บ่ ก่อได้บ่ขา
เอา
<laughs> ยังบ่เผ็ดบ่ เพิ่น
เฮ็ดดอกกินได้เบิดนั่นล่ะยัง
หึ สด สดน้ำให้
มันสิฮ้อนนั่นล่ะ
ฮ้อนบ่ออกใหม่ๆอยู่บ่
ออกจาก หม้อนี่ล่ะ
ฮ้อนหลายก็บ่ได้เด้ผู้เฒ่า อืมฮ้อนอยู่ เดี๋ยวมันเย็นจังสดมันเย็นจังสด ผู้เฒ่าพี่พี่พี่ แกงปลาดุกใส่หมกบวบใหญ่
จ้า
อืมจ้าว่าซั่น <laughs> ผู้เฒ่ายำข้าวงอบงอบอยู่
อืม
ตอนปลาดุกยังบ่มีก้างเนาะ
อืม
จักหน่อยกินกับไข่อีก อิ่มคักแล้วบ่น้อยๆกินข้าวอิ่มคักแล้วบ่ มากินอีกมา
เด้อกินข้าว
มื้อนี้
แกงปลาดุก
ลูกสาวหลาเพิ่นก็สิป้อนข้าวคือกัน มาท่วมพวกเขาก็ได้ป้อนเนาะ เดี๋ยวเอาไข่ ให้จักคำกัน อ้ำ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  กินข้าวคำบักใหญ่เลยล่ะ
ขาขาไงเนาะ
<laughs> คำใหญ่แต่น้อว่าซั่น <laughs> มันจังอิ่มไว้มันจังอิ่มไว้ <laughs> อย่าก้มลงคักหลายไว้ล่ะ
อ่างั้น
<laughs>
เอาเจ้าน้ำ
จูบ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  <laughs> จูบจูบ
โอ้ยเนาะ
<laughs> จูบจูบจูบ
ก็บ่เงยขึ้นจักเม็ด
ดูดดูดน้ำดูดน้ำยำเขาจะง่ายเนาะ
เงยขึ้นมันก็น่ะ
<coughs> ง่ายบ่ได้
เงยแน่
<laughs> นั่งเที่ยงดูนั่งเที่ยงดู เออนั่งขึ้นเออ
จากจากจากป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 าก
เออนั่งเที่ยงขึ้นดูนั่งเที่ยงขึ้น
ดังปากไป
อายุเก้าสิบเจ็ด
ปากจะไป กินรสกินมา
มันได้เขาได้ ใหญ่เฮียนตรงกันขาม ที่ไปวัดบ่ โหมาวัดนี้อืม
มานี่แหละ
พอดีมีปนปลา
อิ่มนมบ่คืออิ่มหยังเอาเอาอยู่แท้
นม กินหลายเติบไปเลยนมมึงหั่น
เอา
อืม กินหลายเติบอยู่
เห็นเราเนี่ย เห็นใจที่เราเนี่ย
เขาทิพย์มาเต้นเบิ่งในแล้วเขาทิพย์แล้ว
เต้นเต้นเลยแล้ว
ครับมากินข้าวกันครับมื้อนี้ครับ แกงปลาดุก ใส่บักบวบเนาะ
อ่าฮะ
กับป่นปลา ป่นปลาคอใหญ่ ป่นปลาคอใหญ่ครับผู้ใดท่านได้กินข้าว
คนปลากับสมผักเสียนอย่างดี
อืมสมผักเสียนท่านกำลังเคย
นะคะ
ป่นปลาตัวใหญ่ๆปลาคอใหญ่ว่าท่าน
ง่ายขึ้น
สมผักเสียนผู้ใดมักสมผักเสียนมากินสมผักเสียนนำกันนะครับเด้อป่นปลาก็มี
เอาต้นน้ำ
อัน นอนขาดแต่มื้อเช้านี่มันบ่ของเจ้า
เออลุกขึ้นมาก็อยู่สี่เก้า
มันบ่เก็บบ่ปวดอายุจั่งซี้ล่ะ
ปอมลงหล่น
อืมแอวเพิ่นอ่อนเฒ่ามายังอ่อนเนาะ เฒ่ามาตัวใดยังก้มคักแล้ว
ไม่ใช่บัวไม่ใช่บัวว่าไปบ่ได้
คือกันนี่ล่ะนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะยายบัวนุ่งกลางก็ดี อืม น้องกับยาย
เอากินน้ำมันนี่อ่ะ
<coughs>
เอาเอา
ป้าช่วยถาม
เอา
เอาอีกคำเอาอีกคำ อ้ำอ้ำอ้ำ <laughs>
กินกับเจ้า
ทั้งกินน้ำบางหันก็ตีอิ่มไปแน่ <coughs> มื้อนี้ก็เตียวเตเด็ดมาฝากคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ได้น้ำจานพรเนาะจานพรพอกันอยู่บนทางเติมน้ำมันอยู่ทางเข้าบ้านเนาะ เพิ่นก็ให้สามสามเนาะครับท่านผู้ชมสองสี่ก็มีสองสี่กับสองห้าเนาะสามสาม สามสามกับสองสี่สองห้างวดนี้สั่นเพิ่นเคยเข้าอยู่ว่าเศร้าเพิ่นว่าเนาะ พอดีได้ถาม บางหันก็เริ่มเอามาให้ท่านผู้ชมมาส้มเนาะ ก็ค่าป้อนเขาย่ายเนาะป้อนเขาย่าย ก็บ่คิดพ้อก็ห่วงก็คิดพ้อเนาะเขียนเขียนใส่มือไว้อย่างดีเนาะ นี่เขียนใส่มือไว้อย่างดี เป็นสามสามอยู่เทิงเนาะครับสองสองสี่กับสองห้าเนาะ พ่อก็อยู่ปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมันอยู่ก็เลยคุยกันเพิ่นก็ว่าเขาอยู่ว่าเศร้าจานพรเนาะอยู่บ้านหนองแสงสำราญไตนะหมู่สอง ผู้เพิ่นเคยเข้าเพิ่นได้เว้าให้ฟังเนาะ ก็ถามตัวเด็ดน้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยมาให้ เขาอยู่ว่าเศร้าอยู่ดอกว่าซั่น ได้สามสามว่าซั่นเพิ่นว่าได้สามสามกับสอง สี่สองห้าเนาะ สามสามท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับ ป่นปลาแกงปลาดุกทอดไข่เนาะครับเนาะ หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับปิ้งปลาแข็งใหญ่ก็มีทางเนาะ คือมายามย้ายมื้อนี้ก็ เพิ่นก็นั่งก้มยงเสียเนาะผู้เดียวเพิ่น บ่ฮ้อนบ่ เอาออกซะนี่ เออ ยายเพิ่นกำลังก้มแล้วปี เงยขึ้นอีกได้บ่ <laughs> ทุเทียเพิ่นก็บ่ก้มปานนี้เนาะล้นดนก็จังมาเทื่อนึงมางวดนี้มาเห็นหลังก้มแล้วเพิ่นกำลังสิเงยขึ้นเนาะยามเงยก็เงยขึ้นคือยามเงยก็เงยได้อยู่
เดี๋ยวเว้ย
บ่พัดลมตัวนี้มัน
ครับสุดท้ายนี่อย่าลืมนะครับเด้อ
ยังไงมาโทษ
อายุเพิ่นเนาะครับถ้าหากอยากรุ่นเนาะอายุปกติมายามใดมาถามอายุเพิ่นเพิ่นนี่ที่สอบออกอายุผู้เฒ่าเนาะ อายุก็เก้าสิบเจ็ดเนาะครับเนาะเก้าเจ็ด ก็คือจานพรเพิ่นก็ให้สามสามกับสองสี่สองห้าเนาะครับเนาะท่านผู้ชมได้เขียนไว้อยู่ปั๊มน้ำมัน ครับ งวดนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะครับวันที่สิบหกเมษายนเนาะสวัสดีครับ